ตอนนี้เราอยู่กันที่สตอนครับ มารีสตอนครับ กับการกินไวน์แล้วก็เชฟสาวแสนสวยของเราครับ เข้ามาอยู่ที่นี่นะครับ เราต้องการดื่มไวน์ครับ ขออนุญาตเช็คกันหน่อยครับ มา
อ่าขอขอชนแต่ไม่ขอกิน
วิธีในการดื่มต้องทำไง หนึ่งสองสาม เสียงมันก้องว่ะ
ชิมหอยชิมหอย
อ่าหลังจากนั้นครับเราต้องการกินหอยกันครับ
หมุนแล้วก็ หมุนแล้วเททิ้งนะครับ
นี่คือเขาเรียกหอยอะไรนะ หอยนางรม
หอยนางรมฮะได้อันนี้
ทำไมถึงเรียกว่าเป็นนางรม
เออกินแล้วคึกฮะ
เพราะว่าเวลากินมันต้องทำงี้ครับ บีบมะนาวหน่อยนึง แล้วก็วิธีในการกินคือต้องใช้ลิ้นลมและลมนะ
บอกให้กินตอนนี้จะอร่อย
Try it.
อืมกินแล้วคึกไหม
วิธีจะดูครับว่าหอยแท้ไงครับ มันต้องแหกดู ถ้าแหกดูแล้วมันมีเดือยอ่ะ แสดงว่าเป็น หอยปลอม แต่ถ้าเกิดแหกดูแล้วไม่มีเดือย
ไหนไหน
หอยแท้
ไหนมีป่ะเลย อ๋อมันต้อง